สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ตัวละครหลักฝ่ายหญิงชื่อว่าทาคาโอกะยูกะ เกิดที่ประเทศจีนเมื่อปี 1998 แม่เป็นคนจีน พ่อเป็นคนญี่ปุ่น ตอนอายุ 2 ขวบ เธอตามพ่อและแม่กลับไปอยู่ที่ญี่ปุ่น หลังจากกลับมาญี่ปุ่นแล้ว แม่ของเธอเป็นพยาบาล พ่อเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง ทาคาโอกะยูกะเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว มีชีวิตที่มั่นคงและมีความสุข จากเรื่องเล่าที่เพื่อนบ้านจำได้ ทาคาโอกะยูกะเป็นคนหน้าตาดีและเรียนเก่งมาก มีข้อเสียเพียงเรื่องเดียวก็คือ เธอไม่ค่อยชอบทักทายคนอื่น ก่อนจะอายุครบ 18 ปี ทาคาโอกะยูกะก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กผู้หญิงทั่วไป เรียนหนังสือสอบเข้ามหาวิทยาลัย เธอเรียนวิชาเอกพยาบาลที่มหาวิทยาลัยเทเกียว แต่หลังจากเรียนไปได้ระยะหนึ่ง เธอก็รู้สึกว่าสาขานี้ไม่เหมาะกับตัวเอง ในเดือนมีนาคมปี 2017 เธอจึงหยุดเรียนกลางคันและเริ่มหางานทำ หลังจากนั้นเธอก็เริ่มก้าวเข้าสู่สังคมของการทำงาน ตอนแรกเธอได้งานเป็นแผนกต้อนรับของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง แต่ทำได้เพียงไม่กี่เดือนก็ลาออก ในปี 2018 ทาคาโอกะยูกะได้ทำงานที่ผับแห่งหนึ่งในย่านชินจูกุ จนได้เป็นผู้จัดการร้านในเวลาต่อมา และที่ผับแห่งนี้ทำให้เธอได้รู้จักกับรุนะ ซึ่งเป็นตัวละครหลักฝ่ายชายของเรื่องนี้ รุนะทำอาชีพบาร์โฮสในเดือนตุลาคมปี 2018 รุนะมาเที่ยวที่ผับ ซึ่งเป็นร้านที่ทาคาโอกะยูกะทำงานอยู่ ทั้งสองคนได้พูดคุยกันและเริ่มคุ้นเคยกัน จากนั้นก็ follow Twitter ของกันและกัน และเริ่มติดต่อกันมากขึ้น จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในเดือนมีนาคมปี 2019 ทาคาโอกะยูกะกับเพื่อนๆ บังเอิญเดินเข้าไปในร้านบาร์โฮสแห่งหนึ่ง และรุนะก็บังเอิญเป็น host อยู่ที่นี่ด้วย หลังจากนั้นเป็นต้นมา ทาคาโอกะยูกะก็มาใช้บริการร้านบาร์โฮสที่ลูนะทำงานอยู่เป็นประจำ แล้วเธอก็เริ่มตกหลุมรักลูนะมากขึ้น ทุกครั้งที่ทาคาโอกะยูกะไปที่ร้านบาร์โฮส เธอจะใช้เงินอย่างน้อย 50,000 เยน หรืออย่างมากอาจจะถึง 600,000 เยน เพื่อช่วยดันตำแหน่งให้รุนะ ด้วยเหตุนี้รุนะจึงกลายเป็นคนที่มีรายได้เป็นอันดับที่ 3 ของร้านบาร์โฮสแห่งนี้ และในเดือนพฤษภาคมปี 2019 ชื่อของเขาก็พุ่งขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่ง โดยปกติแล้วตามกฎของร้านบาร์โฮสจะไม่อนุญาตให้ host กับลูกค้าคบหากัน หรือมีความสัมพันธ์กันแบบส่วนตัว เพื่อที่จะทำรายได้ให้กับทางร้านต่อไป บาร์โฮสจะต้องรักษาน้ำใจของลูกค้าทุกคน และต้องปฏิเสธการมีความสัมพันธ์แบบตัวต่อตัว ลูนะเองก็รู้ว่าทาคาโอกะยูกะมีความรักในตัวเขา และถึงแม้เขาจะเข้าใจกฎของทางร้านดี แต่เพื่อรักษาคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเขาเอาไว้ รูนะจึงออกไปเที่ยวกับทาคาโอกะยูกะเป็นครั้งคราว เช่น ไปคาเฟ่แมว หรือไปดูหนังเป็นต้น พฤติกรรมเหล่านี้ของรุนะทำให้ทาคาโอกะยูกะหลงไหลในเสน่ห์ของเขา อย่างไรก็ตาม รายได้ของทาคาโอกะยูกะไม่ได้มากพอสำหรับค่าใช้จ่ายในการไปร้านบาร์โฮส และความดูแลเอาใจใส่ของรุนะก็ทำให้เธอรู้สึกว่ารุนะเป็นแฟนของเธอ รุนะเองก็ไม่ได้ปฏิเสธในเรื่องนี้ เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ให้กับผู้ชายที่ค่อนข้างมีอายุ โดยออกไปเที่ยวหรือไปต่างจังหวัดเป็นเพื่อนพวกเขา งานเหล่านี้ทำให้เธอมีรายได้เพิ่มขึ้น ภายในเวลาอันรวดเร็ว แล้วก็นำเงินไปใช้จ่ายในร้านของรูนะ เพื่อช่วยดันตำแหน่งให้เขาทำให้เขาสามารถรักษายอดขายไว้ได้ เธอรู้สึกทุกข์ทรมานทุกครั้งที่ต้องทำ แต่สิ่งที่เป็นแรงผลักดันให้เธอทำงานเหล่านี้ต่อไป ก็เพราะรูนะพูดไว้ว่ารอให้ถึงเดือนกันยายน เขาจะลาออกจากงานบาร์โฮสแล้วทั้งสองคนจะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอเป็นเพื่อนเที่ยวเดินทางไปต่างประเทศเพียงไม่กี่วัน กับชายสูงวัยคนหนึ่ง ชายสูงวัยให้ค่าตอบแทนเธอ 2 ล้านเยน หลังจากได้เงินก้อนนี้มา เธอก็คิดอยากจะซื้อบ้านสักหลัง และเริ่มนึกถึงอนาคตของทั้งสองคน เธอเลือกแมนชั่นห้องหนึ่งในย่านชินจูกุเมืองโตเกียว ซึ่งอยู่ใกล้กับที่ทำงานของทั้งสองคน จ่ายเงินดาวไป 1 ล้านเยน หลังจากนั้นต้องผ่อนอีกเดือนละ 110,000 เยน ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปตามแนวทางที่ทาคาโอกะยูกะคาดหวังไว้ ตอนนี้เธอกับรูนะมีบ้านหลังเล็กๆแล้ว ชีวิตในอนาคตจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอน แต่สำหรับรูนะถึงแม้ทาคาโอกะยูกะจะดีกับเขามาก และช่วยดันตำแหน่งให้เขาได้ แต่เขาก็ไม่สามารถละทิ้งงานนี้ หรือละทิ้งลูกค้าคนอื่นเพื่อเธอได้ ในวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2019 ทาคาโอกะยูกะคิดว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่น่าจดจำ เพราะว่าในวันนั้นเธอได้กุญแจแมนชั่นมาเป็นของตัวเอง และออกไปซื้อของใช้เข้าบ้านกับรูนะ จากนั้นทั้งสองคนก็กลับมาที่แมนชั่น ถึงแม้ว่ารุนะจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในแมนชั่นไปกับการนอนหรือเล่นโทรศัพท์ แต่สำหรับทาคาโอกะยูกะแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่ของพวกเขา ในวันที่ 21 พฤษภาคม เพื่อนของทาคาโอกะยูกะบอกเธอว่าเห็นรุนะกับหญิงสาวคนอื่นไปเปิดห้องที่โรงแรมม่านรูด หลังจากรู้ข่าว เธอก็รีบโทรศัพท์หารุนะ รุนะรับสายและไม่ได้ปฏิเสธเรื่องที่เขาเปิดห้องกับหญิงสาวคนอื่น แต่เขายืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน หลังจากทาคาโอกะยูกะได้ฟังเช่นนั้น เธอรู้สึกเจ็บปวดมากและเสียใจมาก เธอขอร้องรูนะว่าคราวหลังถ้าจะต้องออกไปกับผู้หญิงคนอื่น จะต้องบอกให้เธอรู้ และหวังว่า รุนะจะไม่โกหกเธออีก ตอนบ่ายโมงของวันที่ 22 พฤษภาคม จนกระทั่งตอน 6 โมงเช้าของวันที่ 23 จึงเลิกงานและกลับมาที่แมนชั่น เมื่อกลับมาถึง เธอก็โทรศัพท์หาเพื่อนที่เคยทำงานที่ผับด้วยกัน เพื่อระบายความในใจ และเล่าว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์ของเธอกับรุนะ นับวันก็ดูห่างเหินกันมากขึ้น และมักจะทะเลาะกับเขาอยู่บ่อยๆ เรื่องผู้หญิงคนอื่น เพื่อนคนนั้นเตือนเธอว่าถ้าอยากคบกับรุนะไปตลอดก็ทำได้แค่อดทน หลังจากคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเสร็จแล้ว ทาคาโอกะยูกะเห็นว่าได้เวลาเลิกงานของรูนะแล้ว แต่เขายังไม่กลับบ้าน เธอจึงโทรศัพท์หาเขา แต่ก็ไม่มีคนรับสาย ภายหลังเธอติดต่อเขาได้ผ่านทางไลน์ ทาคาโอกะยูกะบอกว่าอยากให้เขากลับบ้านเร็วหน่อย แต่คำตอบที่ได้รับคือ ตอนนี้เขากำลังดื่มเหล้าอยู่ในร้านกับลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่ง น่าจะกลับดึก เมื่อทาคาโอกะยูกะได้ฟังเช่นนั้น ก็รู้สึกทนไม่ไหวอีกต่อไป ตอนนั้นในความรู้สึกของเธอมีเพียงความคิดเดียว ก็คืออยากให้อีกฝ่ายหายสาบสูญไป ในระหว่างรอให้ลูนะกลับมา ความคิดนี้ก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอตัดสินใจว่าจะรอให้ลูนะกลับมา แล้วจะลงมือจัดการเขา ดังนั้นเธอจึงจดบันทึกไว้ในโทรศัพท์ของตัวเอง โดยเขียนเป็นจดหมายสั่งลา ในจดหมายสั่งลาฉบับนี้ ทาคาโอกะยูกะบอกกับพ่อแม่และเพื่อนๆว่า แต่ไหนแต่ไรมาฉันชอบพูดโกหกมาตลอด เพราะฉันอยากเป็นนางเอกในละครโศกนาฏกรรม ขอโทษที่อกตัญญู การโกหกทำให้ฉันแยกแยะไม่ออกว่า เรื่องไหนเรื่องจริง เรื่องไหนเรื่องโกหก ตอนนี้ฉันมีคนที่ชอบแล้ว จะทำยังไงถึงจะทำให้เขามีแค่ฉันคนเดียว โดยไม่ไปมองผู้หญิงคนอื่นอีก ฉันนึกออกแค่วิธีเดียว นั่นก็คือทำให้เขาหายไปจากโลกใบนี้ เช่นนี้แล้ว ถึงแม้เมื่อก่อนเขาจะเคยพูดโกหก แต่ถ้าเขาหายตัวไปคำพูดนั้นก็จะกลายเป็นจริง คนที่ฉันรักไม่ใช่รู้นะที่เป็นบาร์โฮส แต่ฉันรักในตัวตนที่แท้จริงของเขา ฉันชอบเขาด้วยความจริงใจ ชอบมากๆ ถึงแม้อีกฝ่ายจะเห็นฉันเป็นเพียงตู้ ATM สำหรับกดเงิน คำสัญญาที่เขาเคยพูดไว้คงไม่สามารถทำให้เป็นจริงได้ แต่ขอเพียงเขาจากไปแล้ว คำพูดเหล่านั้นก็จะกลายเป็นจริง หลังจากเขียนจดหมายสั่งลาเสร็จแล้ว ทาคาโอกะยูกะก็อยู่ในแมนชั่น รอให้ลูนะกลับมา จนกระทั่งตอนประมาณบ่าย 3 โมง รุนะก็กลับมา ทั้งสองคนนำผ้าม่านที่เคยซื้อไว้ออกมาแขวน คุยกันได้สักพัก หลังจากรุนะนอนหลับไปแล้ว ทาคาโอกะยูกะก็เข้าไปในห้องครัว หยิบอาวุธก่อเหตุที่เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้า เธอกลับมาที่ห้องนอน ใช้อาวุธแทงรูนะที่นอนหลับสนิทอยู่ และเพื่อไม่ให้รูนะต่อต้าน เธอจึงนั่งทับบนร่างของเขา รูนะตกใจตื่น เขาขอร้องทาคาโอกะยูกะว่า ผมจะอยู่กับคุณตลอดไป เรื่องวันนี้ผมจะไม่บอกตำรวจ คุณช่วยเรียกรถพยาบาลให้ผมก่อน แต่ในเวลานั้นทาคาโอกะยูกะดูเหมือนจะขาดสติไปแล้ว เธอเอาแต่บอกรูนะว่า ฉันชอบเธอ รูนะอาศัยจังหวะที่ทาคาโอกะยูกะกำลังสับสน เขาทนเจ็บและวิ่งไปทางประตู รูนะอาศัยจังหวะนั้นฉกเข้าไปบริเวณหน้าของทาคาโอกะยูกะและเตะเธอหนึ่งที ในจังหวะนั้นทำให้คอนแทคเลนส์ของเธอหลุดหายไป เธอจึงกลับไปที่ห้องเพื่อหยิบแว่นมาใส่ พร้อมกับหยิบโทรศัพท์และบุหรี่แล้วไล่ตามไป รูนะลงลิฟต์ไปยังชั้นหนึ่ง แต่เขาก็ล้มลงในห้องโถงชั้นหนึ่ง เนื่องจากหมดแรง ทาคาโอกะยูกะไล่ตามลงมาทางบันได เมื่อเห็นภาพนั้นก็รู้สึกเจ็บปวด ในตอนนั้นเธอเริ่มรู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเอง จึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจและมอบตัว จากนั้นก็โทรศัพท์เรียกรถพยาบาล ในประเด็นนี้อัยการได้ชี้ให้เห็นในภายหลังว่า ถึงแม้จำเลยจะสมัครใจมอบตัวต่อตำรวจเอง แต่ในขั้นตอนการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานพบว่าระหว่างที่จำเลยวิ่งไล่ตาม เธอยังสูบบุหรี่และจูบรูนะซึ่งล้มลงอยู่บนพื้นแล้วอีกหลายครั้ง จุดนี้สามารถอธิบายได้ว่าในตอนนั้นจำเลยไม่มีสติสัมปชัญญะ ส่วนเรื่องแจ้งความก็เป็นเพราะมีคนแถวนั้นเห็นว่าลุนะล้มลงกับพื้น จึงตะโกนร้องเสียงดัง ทาคาโอกะยูกะจึงนึกว่าคนแถวนั้นโทรแจ้งความแล้ว แน่นอนว่าเราคงไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสภาวะจิตใจของทาคาโอกะยูกะในตอนนั้นเป็นเช่นไร ภายหลังตำรวจก็ควบคุมตัวทาคาโอกะยูกะไป รูนะถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล โชคดีที่รุนะรอดมาได้ หมอที่เป็นคนรักษาบอกว่าตอนนั้นเขามีเปอร์เซ็นต์รอดชีวิตไม่ถึง 20% ตับได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง และไม่สามารถดื่มเหล้าได้อีกเป็นเวลานาน แต่หลังจากพักฟื้นได้ระยะหนึ่ง รูนะก็โพสต์ข้อความลงในทวิตเตอร์โดยเปลี่ยนชื่อ account เป็นนกฟินิกซ์และกลับไปทำงานเป็นบาร์โฮสที่ร้านเดิม รูนะบอกว่าเขาไม่เคยโกรธเกลียดทาคาโอกะยูกะเลย เขาคิดว่าที่เขามีอันดับที่ดีขนาดนี้กับการทำงานบาร์โฮสได้ไม่ถึงปีล้วนเป็นเพราะทาคาโอกะยูกะช่วยดันตำแหน่งให้เขา แต่เขาเองกลับไม่เคยตอบแทนอะไรเธอเลย จนทำให้เกิดเรื่องราวโศกนาฏกรรมเช่นนี้ เขาเองก็มีส่วนผิด ส่วนจำเลยทาคาโอกะยูกะหลังจากถูกจับกุมแล้ว เธอได้เขียนจดหมายขอโทษรูนะ ในจดหมายเธอบอกว่าความรักที่เธอมีให้เขามีมากกว่าความรักตัวเอง จนทำให้เขาต้องพบกับประสบการณ์ที่น่าเศร้าเช่นนี้ หลังจากนี้ไปเธอสัญญาว่าจะไม่เข้าใกล้เขาอีก และจะไม่ไปปรากฏตัวในที่ทำงานของเขาอีก ขณะเดียวกันแม่ของทาคาโอกะยูกะได้จ่ายเงินชดเชยให้กับรูนะเป็นจำนวนเงิน 5 ล้านเยน รูนะก็แสดงจุดยืนต่อศาลว่าเขาหวังว่าทาคาโอกะยูกะจะได้รับโทษสถานเบา ในเดือนตุลาคมปี 2019 ทาคาโอกะยูกะได้รับการประกันตัว เธอได้รับใบรับรองอาชีพพยาบาลจากสถานศึกษา เธอกล่าวว่า เธอหวังว่าจะได้ทำงานพยาบาลจากการจัดหางานของศูนย์บริการจัดหางาน เธอจะพยายามอุทิศตนเพื่อทำความดีชดใช้ความผิดและตอบแทนสังคม ในวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2019 เป็นวันแรกของการพิจารณาคดี รุนะในฐานะผู้เสียหายกล่าวว่า ถ้าเป็นไปได้ เขาหวังว่าจากนี้ไป ทาคาโอกะยูกะจะไม่ต้องดำเนินชีวิตด้วยความคิดที่จะต้องชดใช้ความผิด เขาอยากให้เธอดำเนินชีวิตตามปกติให้ได้ เช้าวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2019 เป็นวันพิพากษาครั้งสุดท้าย รุนะกล่าวว่า ผมหวังว่าจากนี้ไป ทาคาโอกะยูกะจะมีความสุข เห็นคุณค่าของคนในครอบครัว และไม่เจอคนแบบผมอีก ท้ายที่สุดจำเลยทาคาโอกะยูกะถูกตัดสินโทษจำคุกเป็นเวลา 3 ปี 6 เดือน และคดีนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุด ความจริงแล้วความรักหากได้รับความเคารพจากทั้งสองฝ่าย ปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียม ไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง สิ่งที่ได้กลับมาจึงจะเป็นความรักที่มั่นคง หวังว่าเมื่อทุกคนมีความรักแล้ว จะไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไป ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา ที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับ สวัสดีครับ